ทางในอำเภอเกาะกูดต้องออกแถลงการยืนยันเลยนะคะ ว่าอำเภอเกาะกูดเนี่ยนะหรือว่าเกาะกูดที่เป็นของแผ่นดินไทยเนี่ยยืนยันว่าเป็นดินแดนของประเทศไทยตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสนะคะ ในขณะเดียวกันนายกอบตเกาะกูดออกมาย้ำด้วยว่าเกาะกูดเป็นของคนไทย 100% ค่ะ ล่าสุดคุณผู้ชมคะทางด้านของนายไพรัตน์สร้อยแสงค่ะนายอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดถึงขั้นต้องออกแถลงการนะคะเป็นแถลงการจากอำเภอเกาะกูดเลยนะคะ ระบุว่าตามที่ปรากฏข่าวทางสื่อสารมวลชนต่างๆ ที่ลงข้อความเกี่ยวกับอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ทับซ้อน การเสียดินแดนและข้อความอื่นๆทำให้เกาะกูดเนี่ยได้รับความเสียหายในมุมของการท่องเที่ยว ซึ่งอำเภอเกาะกูดได้เคยชี้แจงผ่านสื่อมวลชนไปแล้วหลายครั้ง ว่าอำเภอเกาะกูดเป็นดินแดนของประเทศไทยอย่างชัดเจนตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส แต่ยังคงมีกลุ่มบุคคลผู้รักชาติ พยายามแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง ถึงขั้นที่จะลงมาจัดกิจกรรมในพื้นที่อำเภอเกาะกูด
ค่ะ
แล้วในอำเภอเขากลัวว่าถ้ามีการมาจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวกันเนี่ยนะคะจะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวของเกาะกูดอย่างร้ายแรงค่ะ
อืม
แล้วในอำเภอยังบอกด้วยว่าอำเภอเกาะกูดเนี่ยนะเป็นอำเภอที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเป็นหลัก รายได้หลักมาจากการท่องเที่ยว ในแต่ละปีเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาไม่ต่ำกว่า 300,000 คนค่ะ สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยนับพันล้านบาท ก็เลยอยากจะวิงวอนไปยังกลุ่มผู้รักชาติที่เสนอข่าวเกี่ยวกับเกาะกูด ให้พิจารณาอย่างรอบคอบก่อนนำเสนอ เพราะมันกระทบต่อประชาชน และผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวของเกาะกูดโดยตรงนะคะ นอกจากนี้คุณผู้ชมคะทางด้านของนายเดชาธรจันอบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูด ยังได้ทำหนังสือชี้แจง เพื่อสร้างความเข้าใจต่อประชาชนชาวเกาะกูด แล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะ โดยมีการโพสต์เป็นหนังสือชี้แจงฉบับเนี่ยค่ะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูด โดยมีการระบุข้อความบอกว่าคนเกาะกูดตามที่มีข่าวตามสื่อต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ทับซ้อนในทะเล ซึ่งมีทรัพยากรธรรมชาติมูลค่ามหาศาล รวมถึงการจะเสียแผ่นดินบนเกาะกูดนั้น ได้มีนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะกูดเกิดความหวั่นไหว วิตกกับข่าวดังกล่าว ก็เลยโทรมาสอบถามข้าพเจ้าเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ข้าพเจ้าขอยืนยันว่าแผ่นดินเกาะกูดเป็นของประเทศไทย 100% เกาะกูดเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดตราดและเป็นของประเทศไทย มีชาวไทยอาศัยทำมาหากินมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ไม่มีการเสียแผ่นดินเกาะกูดให้กับทางกัมพูชาแต่อย่างใดตามที่เป็นข่าวนอกจากนี้ยังชี้แจงข้อที่ 2 ค่ะ บอกว่าพื้นที่ทับซ้อนในทะเลที่มีทรัพยากรธรรมชาติมูลค่ามหาศาลไม่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนชาวอำเภอเกาะกูด ส่วนการประกอบการธุรกิจที่ต่อเนื่องกับท่องเที่ยวเกาะกูด เรื่องนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลไทยไม่ว่าพรรคไหน หรือฝ่ายใดที่จะมาเป็นรัฐบาล จะต้องดำเนินการเจรจาเรื่องของผลประโยชน์ของประเทศชาติต่อไปนะคะ แล้วก็บอกด้วยว่าจากประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีผู้นำไปเชื่อมโยงเหตุผลเหตุการณ์ทางการเมือง มีทั้งเรื่องจริงบ้างเท็จบ้าง ขอให้พี่น้องชาวเกาะกูดรวมถึงสถานประกอบการต่างๆ
ค่ะ
ช่วยกันตรวจสอบดูแล อย่าให้เหตุการณ์ดังกล่าวมากระทบต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเกาะกูดค่ะ